สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ รายการ Intershare นะคะพาทุกคนมาชมนะคะ ภาพบรรยากาศการบริจาคนะคะ ปฏิทินในโครงการปฏิทินเก่าเราขอส่งต่อเพื่อการศึกษานะคะวันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยที่ทางทีมงานของ Inter Express นะคะมาร่วมบริจาคปฏิทินนะคะโอ้โหได้ไปวันนี้นะคะ ได้ปฏิทินเยอะมากๆเลย จริงๆ น่าจะนับรวมคร่าวๆอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 5,000 ฉบับเลยสำหรับปฏิทินเก่าที่เรามาร่วมส่งต่อนะคะ ในการ จะทำหนังสือเบลนะคะให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตาที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคปฏิทินเก่านะคะ สามารถมาบริจาคได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาเพื่อคนตาบอดจังหวัดนนทบุรีได้ทั้งปี 2567 เลยค่ะ